สบายดีครับพี่น้องอยู่กับบ่าวโยวิถีอีสานอีกเช่นเคยนะครับผม นี่ผมจะมาไส่เบ็ดเนาะพี่น้องนี่ครับ วันนี้อากาศแจ่มใสครับพี่น้อง เมื่อวานก็ฝนตกครับผมวันนี้บ่าวโยก็สิ มาไส่เบ็ดเนาะพี่น้องมาผู้เดียวคือเก่าครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้อง บ่าวโยมาผู้เดียวเด้อนี่ ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าเนาะพี่น้อง ครับไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับปักหลังแหลกกันนี่ครับเหยื่อเฮาก็เป็นใส่เดือนคือเก่าครับ เหยื่อขี่กระเดือนเนาะพี่น้อง นี่ครับ ไปเบิ่งบ่าวโยไส่เบ็ดหลังแหลกเลยพี่น้อง มันหมานเด้อเจ้าที่เจ้าทานเลย ร้านไอ้โตใหญ่ๆเด้อ นี่ครับ บ่าวโยก็สิกอจังซี่เด้อพี่น้อง กอทีเดียวครับดินดองๆเลยพี่น้องเอ้ย หลังสองครับ บ่าวโยมาผู้เดียวเลยพี่น้องบ่มีคนถือกล่องให้ครับ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งจักสองสามหลังตอนผมเสียบนะครับ เพราะว่าบ่าวโยบ่มีคนถือกล่องให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำเติบแล้วครับ 4-6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้อง สดใส สดชื่นแจ่มใสครับ ไปเบิ่งบ่าวโยไส่เบ็ดหลังที่3เนาะพี่น้อง ไม้นี่ คักอีหลีว่ะ ไม้นี่สุดยอดเด้อพี่น้องอู้ ปลาผมว่าคือสิมีแต่ ตัวใหญ่ๆครับผม เปิดไม้ใหม่เนาะพี่น้อง ใกล้ๆไม้ดีว่าผม ใส่มือก่อนเนาะครับ ว่าเมื่อวานฝนตกแห้งนะครับผมบ่ได้ใส่เนาะพี่น้อง ไป ส้มเรื่อยๆครับผม ไปส้มกันเลยครับผมไปตั้งกล้องไว้ใกล้ๆเนาะพี่น้องพอได้ใส่เห็นหลายๆหลัง ก็สิบ่ เห็น ไม้เนาะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งไม้ครับ มองที่เบาอยู่ที่ใส่เนาะพี่น้องครับนี่แหละครับประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ครับ น้ำเป็นตะมีปลาดุกใหญ่ผมว่า นี่พี่น้อง ไปติดตามชมบ่าวโยเลยครับ ครับพี่น้อง โอ้ยบ่มีคนถือกล่องให้น้องพี่น้อง ลำบากแน่เด้อครับ บ่าวโยกล่องโทรศัพท์เนาะพี่น้องไทย นี่ครับ บ่าวโยเสียบยังไงเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่นะครับ กับหมุนนะครับ เลือเกี่ยวครับนี่สูตรบ่าวโยเนาะหมานครับผม ไปพี่น้อง เบิ่งบ่าวโยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง บ่าวโยก็อยากมีกล่องโอโปอยู่เนาะพี่น้อง พอได้ไปถ่ายผู้เดียวนะครับแต่ว่า บ่มีเงินซื้อเนาะครับบอกกันง่ายๆนี่แหละไป ไปครับ โอ้ยบ่าวโยก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแก้นพี่น้อง เบิ่งบ่าวโยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโย ทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งยาวๆฮักบ่าวโยก็บ่ต้องฮักหลายดอกครับ ฮักหน่อยๆฮักด้นๆก็พอเนาะพี่น้องส่ำนี้บ่าวโยก็ มีกำลังใจแหละครับผม ไป บ่าวโยสิใส่อีกจัก 2-3 หลังเด้อพี่น้องแล้วก็มื้อแลงก็ คอย ถ้ารุ่น ย่ามมื้อแลงเลยเนาะครับ เดี๋ยวบ่าวโยใส่เบิ่งว่าจัก 2-3 หลังเนาะครับ นี่นะครับ บ่าวโยใส่หลังนี้แล้วก็ ถ่ารุ่นกันมือแรงเด้อพี่น้อง ถ่ารุ่นกันมือแรงเลยนะครับ FC บ่าวโยบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง ผู้ติดตามกันยัง บ่ทันหลายนะครับ สิต้นบ่าวโยก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโยในเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะครับ ถ้าไปลุ้นกันยาวๆมื้อแลงเนาะพี่น้อง มื้อแลงก็ แม่น้องเบสเพิ่น คือสิได้มาถือกล่องให้ผมอยู่เนาะครับเพราะว่า เพิ่นติดงานเนาะพี่น้องเพิ่นไปธุระเนาะครับ ไปอย่าว่า บ่าวโยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ หลังจากบ่าวโยใส่ อันเบ็ดเหลียวเนาะพี่น้อง นี่ครับ ปลาเขาแตกมุนเมด นี่ขั้นเบ็ดเนาะพี่น้อง โกงลงงงเลยครับพี่น้อง ไปติดตามชมกันเลยครับว่าเป็นหยังเนาะพี่น้อง โอ้ ใหญ่ดีพี่น้อง ปาด เอียนใหญ่ครับเอียนใหญ่ เอียนใหญ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบาโยปลดก่อนเด้อพี่น้องแป๊บนึง เพิ่งบาโยปลดเลยพี่น้อง อู้ใหญ่อีหลี เอ้ยพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันตายตัวนี้ นี่ครับ อู้ใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ย เปาอยู่ว่าตั้งแต่ป้าคอใหญ่เนาะพี่น้อง เบิ่งสภาพปลาเขา บันไดแท้เอียน ปลาไหลเนาะพี่น้องหรือว่าปลาไหลนะครับ อุ้ย สิรุดเลยตัวนี้พี่น้อง ได้ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สีเลยครับ นี่เนาะพี่น้อง โอ้ ใหญ่อีหลีครับ บ่าวโยวิธีสารมานเลยพี่น้อง ใส่เบ็ดเหลวพอดีเนาะพี่น้อง ได้แม่มานเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ พี่น้องเห็นน้ำผมบ่นอ เย็นครับหลุนกำลังงามๆเลยพี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ นี่เลยครับ ไป เดี๋ยวบ่าวโยสิปลด เอียนออกจาก ปลดเบ็ดออกจากปากเอียนก่อนเนาะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้บ่าวโยก็ ใส่เบ็ดแล้วก็สิย่ามกลับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโยได้ยินเสียง ป้าดินอยู่เนาะพี่น้องอยู่ทางหน้าบ่าวโยพุ่นละ เอาบ่าวโยเปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ก่อน เมิดบ่เนาะหลังนี้เนาะ มาดึงคักดึงแหน่ เหยื่อหมานบ่าวโยครับสูตรบ่าวโยนี่หมานแท้แน่นอน ขี้เหยื่อขี้กระเดือนนี่พี่น้อง บ่าวโยไปใส่เหยื่ออันไหนเนาะ ขี้กระเดือนหน้าครับ ไป พี่น้องครับรู้สึกว่าหลังข้างหน้าสิถือครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับไปลุ้นกันเลยว่าตัวใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ อู้พี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่น อู้อู้อู้ อู้พี่น้อง อู้ อุ้ย เหยียบได้ล่ะ อาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันเลยครับ ใหญ่อีหลีครับผม นี่ เดี๋ยวบ่าวโยปลดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโยปลดก่อนครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะ อาดพี่น้องเบิ่งเอาโลด ไงบ่ครับ พี่น้องครับผม โอ้ยแต่ว่าเสียที่มันจ่อยนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้บ่าวโยมันแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ามันอ้วนนี่ผมว่าบ่ต่ำกว่า โลเด้อพี่น้องมี7-8 ขีดอยู่บ่ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ บ่าวโยมันเลยเด้อพี่น้อง บ่าวโยปลดปากอยู่เบ็ดกันเด้อพี่น้อง นี่นะครับแต้มที่สองครับผม บ่าวโยได้แต้มที่สองเนาะพี่น้อง นี่ครับเหยื่อหมานบ่าวโยครับผม ใส่เดือนครับคือเก่าพี่น้อง เหยื่อใส่เดือนใส่เดือนหน้านะครับบ่แม่นใส่เดือนบ้านนะครับ นี่ครับผม ไปติดตาม อันหลังต่อไปเนาะพี่น้อง หลังนี่รูดครับพี่น้อง เหยื่อหล่อนเนาะ บ่าวโยก็สิใส่เหยื่อได้บัดนี้ โอ้กุ้งหลายพี่น้องเลย กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวบ่าวโยสิเฮ็ดคลิปใส่กุ้งเนาะพี่น้อง ใส่กุ้งแล้วมาก้อย ก้อยกุ้งเนาะพี่น้องโอ้ยบ่าวโยอยากกินมาดนล่ะ บ่มีเวลาใส่บ่าวโยบ่มีเวลาใส่กุ้งนะครับ คำบ่าวโยจังหว่างเนาะพี่น้อง ยามเช้าก็รับใส่งัวครับผม เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้งัวแล้วบ่าวโยจังได้มีเวลาว่างเนาะพี่น้อง ไปติดตาม หลังต่อไปเลยครับผม มาหาหมานเนาะพี่น้อง จากที่บ่าวโยย่ามมาหลายๆหลังเนาะพี่น้อง ก็ช่วงย่างกลับเนาะพี่น้องก็สิเงียบๆแน่ครับผม หรือว่ามัน บ่ทันกินเหยื่อบ่พี่น้อง มื้อนี้มันบ่คึกคืนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ได้สองแต้มอยู่ดอกครับได้ อันนั้นเอียนตัวหนึ่งเนาะครับแล้วก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับ มันบ่ทันถึง2 ทุ่มนะ มันต้องหมานพี่น้อง บ่าวโยสิ เขาเมื่อกินเขากันเด้อพี่น้องคอยติดตาม อันนั้นช่วงยามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วครับประมาณ2 ทุ่มกว่าๆพุ่นละครับพี่น้อง ถ้าแม่น้องเบสอยู่เนาะพี่น้อง แม่น้องเบสไปงานศพครับ บ่าวโยถือกล่องผู้เดียวเนาะพี่น้อง สิบ่ใครถนัดปานใด ภาพสั่นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ พี่น้องครับ บ่าวโย กำลังสิย่างกลับเนาะพี่น้องนี่ หลังนี้ถือปลาเข็งเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่เติบอยู่ครับ เอา หลุดครับ โอ้ นี่หยังวะ โมเป็นหยังครับ เดี๋ยวให้มากินอีก ไปพี่น้อง ผิดพลาด ทางเทคนิคหน่อยหนึ่งครับผมไป พี่น้องคิดว่าอยู่บ่ครับ ขั้นเบ็ดจมน้ำเลยพี่น้อง นี่ครับ ขั้นเบ็ดจมน้ำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลุดครับพี่น้อง หลุดอีกแล้ว อ่ะ หลุนล้างไหมพี่น้อง ครับพี่น้อง ถึกแล้วครับล้างนั่น เห็นว่าพี่น้อง เดี๋ยวไปโยพาไปเบิ่งเลยพี่น้อง นี่นาซาครับตัวนี้เป็นน้องซาแล้วพี่น้อง บ่โยใส่รอๆซาจากของนี่แหละ นี่เป็นอันนั้น พืชผักสวนครัวพี่น้องบ่โยเนี่ยมาปลูกไว้เนาะ สวนเศรษฐกิจพอเพียงครับผม เดี๋ยวว่างๆครับผมสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เห็นไหมครับซอสเด็ด สิใหญ่หรือหน่อย ติดตามครับผม เบิ่งกันเลยครับ ว้าพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วครับ ปลาด พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ มันเป็นปลาเข็งซีพีเนาะพี่น้อง ใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ ไม่น้อยๆนะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดีละ โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้อง มานแล้วหลังแหลกเข้า เอาไปโยกปลด เบ็ดออกจากป่าก่อนครับ นี่เนาะพี่น้องเบิ่งเอาโลด ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง โยจะใส่ถุงก่อนบัดนี้ เอียน กับปลาคอใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็งนี่ปลา เข็งนี่แต้มที่3ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับพี่น้องแต้มที่3ของเรา อู้ ปลาบอนปลาบอนเสียงปลาบอน ปลาบอนคือปลาถือเบ็ดบุนี่พี่น้องไปชมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ยาม หลอบเลี้ยงเนาะพี่น้องหัวอยู่หัวเนาะ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่
สภาพดิ
โอ้เบ็ดโกงหงนงจม อันธรณีเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ อยู่บ่ล่ะ
ใช่ปะ
ใส่
ใช่ปะ
รุด
ใช่
โอ้ยรุดพี่น้องรุด นี่ครับพี่น้อง ถือป้ายยังไงแม่นเบ็ด ใส่
มาลุ้นกันค่ะได้ปลาหยัง ปลาช่อน
โอ้คอกั้งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เอาตัวเล็กแหกมัน สำหรับยามย่างขึ้นนะครับ ข้าเสืออยู่เนาะแม่น้องเบสก็ได้ นี่ครับแต้มที่2สำหรับการยามแรงเนาะพี่น้องโอ้กินเลิกครับ กินเลิกครับพี่น้องเอ้ย ได้เรียบร้อยพี่น้อง ครับปลาดุก มื้อนี้ป้าบ่ค่อยหาวพี่น้อง ป้าบ่หาวเลยมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ถือปลาคอเนาะครับ ปลาคอกลางไงพี่น้อง โอ้ย กระแทกกันใหญ่อุบาทพี่น้องเอ้ย บ่าวโยขานลง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ปลาอยู่เบ็ดก่อนพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ได้แต่ปลาหนึ่ง โอ้ย เห็นบ่ครับ โอ้ยเนาะ เปิดแสงให้มันบ่
เปิดอยู่ตัว
โอ้ ปลาหยังล่ะ
ไปล่ะ
ปลาหยังล่ะแม่น้องเบส ใส่
อยู่บ่เนาะ คือดึงอยู่เด้บางหนึ่ง
โอ้ย
ไปสัก
พี่น้องเอ้ย
หลุด หลุดค่ะพี่น้อง โอ้ย
สองเทื่อแล้วครับหลัง ครับพี่น้อง หลังนี้สองเทื่อแล้วครับ หลุดครับ มื้อนี้บ่าวโยบ่ค่อยหาวเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาก็บ่หาว
ปลาก็บ่หาว บ่าวโยก็บ่ค่อยหาวเนาะพี่น้อง บ่าวโยเป็นหวัดครับ เลยบ่ค่อยหาว บ่าวโยบ่สบายเนาะพี่น้อง บ่าวโยไปฉีดวัคซีนมา บ่ทันส่วงอยู่พี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย บ่าวโยมายามสาครับผม 3 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ขาแม่น้องเบสจนว่าฮอดเดิก ปลาตายเบิดเลยครับ พี่น้อง ตัวงามอยู่เลยครับนี่ บ่าวโยเปียปลดปลาอยู่เบ็ดก่อนครับ อยู่บ่นี่ ใส่
อยู่บ่น้อ
อู้ หลุดครับพี่น้อง จ้ะ
นั่น
บ่าวโยคือยามสาพี่น้อง พูดหลังหนึ่ง โกงลงงงอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ย ทายเหยื่อหลังนี้ก่อนครับ โอ้ย โอ้ย ลม ลมอะไรนะ สรุปยอดเนาะพี่น้อง ยามอันนั้นช่วงเดิกเนาะครับ ทึกยามช่วงเดิก เทิงผม ตอนผมยามกลับเด้อพี่น้อง เทเบิ่งเนาะครับ นี่พี่น้อง ครับ ปลาค่อใหญ่ ได้ช่วงตอนอันนั้นผมยามกลับเนาะพี่น้อง อู้ย พี่น้องเอ้ย ใหญ่อีหลี ปลาเข็งแม่นี่งามคักเนาะ ปลาดุกก็ตายครับปลาคอตายหลายตัวอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ พูด ขอบคุณ FC นะครับที่มาให้กำลังใจบ่าวโยเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวโยขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ ติดตาม อีกคลิปหนึ่งตอนเช้าเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารของบ่าวโยวิถีอีสานเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ